วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพรรคพวก พี่น้องเพื่อนฝูง มันรักทุกคนนั่นแหละ แต่วันนี้ ต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะ ก็รักเหมือนเดิม แต่อยากจะพูด อยากจะขอแยกทาง กับนักแสดงรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อมันคือไอ้แจ็คแฟนฉัน ทางสนุกของพี่นะไอ้แจ็คดีมาก ทางกอล์ฟก็ผ่านฉลุย เหลือแต่จะเทิร์นโปรเท่านั้น แต่ทางฟุตบอลเนี่ย ไอ้แจ็คแฟนฉัน กูกับมึงขอแยกทางกันเถอะวะ กูไม่เอาแล้ว นะ กูขอไปอยู่ทีมอื่น แมนยูเนี่ย กูพอแล้ว เข้าใจไหมแจ็ค แมนยูกูพอแล้ว กูขอแยกทางกับทีมมึง แมนยู เออ มึงเข้าใจไหม และแมนยูเมื่อคืนกี่ศูนย์เนี่ย
ชนะแมนยูชนะ 1-0 แยกทางทำไมเนี่ย
ชนะ 1-0 ก็ต้อง 1-0 มีประโยชน์ได้นะ ได้ครึ่งลูก ได้มันได้ไม่เต็มอ่ะ มีประโยชน์อะไร มันได้ไม่เต็ม มันได้ครึ่งเดียว 0-1 อ่ะลิเวอร์พูล9ลูก 9-0 ถึงแม้ลิเวอร์พูลจะอยู่อันดับ 7นะ แต่วันหน้านะไม่แน่อาจจะอยู่อันดับ 5 อันดับ 4 ก็ได้แมนยูอยู่อันดับ 6 ถูกปะล่ะ กูขอแยกทางเลยว่าแจ็คแฟนฉันกูขอไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเผื่อครอบครัวกูจะดีขึ้น นะ มันไม่เยอะหรอก 5,000 หมื่นมันไม่เยอะหรอก แต่มันซ้ำๆบ่อยๆ พอได้ก็ได้ไม่เต็มมึงเห็นไหมล่ะแมนยูน่ะ กูขอไปสักแป๊บหนึ่งขออยู่กับลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งนะ เพื่อความสบายใจของกูแต่ถ้าอะไรมันเข้าที่เข้าทางแล้ว กูก็จะกลับมาหามึงเหมือนเดิมแมนยูเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้กูขอไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งแต่ส่วนเรื่องผู้หญิงน่ะมึงก็จัดการของมึงไปเพราะมึงเป็นคนติดผู้หญิงอยู่แล้ว ติดทุกอย่างอยู่แล้ว มึงเป็นคนเปย์ผู้หญิงอยู่แล้ว มึงหมดเพราะผู้หญิงเชื่อกูเถอะแต่กูน่ะจะหมดเพราะเรื่องไม่ใช่เรื่องเพราะมึงพากูมาอยู่แมนยูแต่วันนี้กูขอกูไหว้มึงแล้วว่าแจ็คแฟนฉันกูขอไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งนะ ยิงตั้ง 9-0 อย่างนี้กูก็โอ้โห สุดแล้วสุดๆของกูแล้ว ลาทีแมนยูครับผมขอไปลิเวอร์พูลแล้วครับลิเวอร์พูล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 